ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูก้อยสุกนะครับ นี่จะมีตับนะครับ เนื้อสับละเอียดนะครับ อันนี้เป็นเนื้อชิ้นนะครับ สะใบายนาง เติมเลือดลงไปนะครับ ดีนะครับ ตามด้วยเพี้ยนะครับ เพี้ยสดๆเลยนะครับวันนี้ พริกป่นนะครับ ผงชูรสครับ น้ำปลา ข้าวคั่ว ใบมะกรูด ตะไคร้ซอยครับ อันนี้เป็นต้นหอมผักชีครับ ใส่ลงไปเลยครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วครับ ลาบคั่วครับ พร้อมชิมได้เลยนะครับ นี่